สวัสดีครับ ผมนายเขียนหน่วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมา นะครับ เอ้ยขยะ
เชะบ้านพักคนชราเชดีโหน่าอยู่ตาย
เรามากินกันดีกว่านะ Sushi นะฮะ กินอิทาดาคิมัส
วันนี้ครับคุณเฟอร์ดินแอนด์มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไม่มีอ๋อมีช่วยไปบอกเจ้านายนายตรงนั้นว่าพวกนายกำลังพังบ้านเราอยู่
นี่ผมจะบอกให้รู้นะเจ้านายผมยินดีที่ซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากคุณแล้วล่ะเขาเพิ่มราคา 2 เท่าแล้วคุณยังจะไม่ขายอีกเหรอ
อร่อย นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Sushi ก็จะเป็นไข่ปลานะก็
แปลว่าขายแล้วสิ
อิทาดาคิมัส
ฉันว่าฉันพูดกับเจ้านายของนายชัดเจนแล้วนะ
เทน้ำลงทุนใส่ถังน้ำมันรถเขา
<laughs> ใช่สะใจกูนี่ขอเบอร์เขาหน่อยดิ นี่ไอ้หนุ่มชุดสูทใช่นายนั่นแหละ
ต่อไปนะ
กลับไปกินลงไปเปียก
ทำไมคุณ
ต่อไปเราจะจิ้มกับวาซาบินะ
นี่ต้องซีเรียสนะเจ้านายอยากได้บ้านคุณมากเลยอ่ะ
ไปบอกเจ้านายนายว่าเขาได้บ้านเราแน่
จิ้มไป
จริงเหรอ
รอให้ตายก่อน
หรือว่าลุงเริ่มใจอ่อนไปแล้วนะ
กินเลยนะฮะ ปลาหมึก
สวัสดีครับ
อร่อยฮะ
ผมชื่อว่ารัสเซล แล้วผมก็เป็นลูกเสือนักสำรวจป่ากลุ่ม
ต่อไปเป็นปลาไหล
54 หน่วยสวัสดิ์12ไม่ทราบวันนี้คุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยไหมฮะ
ไม่เมีย
ผมช่วยพาคุณข้ามถนนได้ฮะ
ไม่ต้อง
ผมช่วยพาคุณเดินข้ามสวนได้ฮะ
ไม่ต้อง
ช่วยพาคุณเดินข้ามระเบียงได้ฮะ
วาซาบิขนาดนี้นะ
ไม่ต้อง
ผมจะกินไม่เผ็ดให้ดู
งั้นผมพาคุณข้ามอะไรก็ได้
ไม่ต้องจัดการเองได้หมด
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่ารัสเซลแล้วผมก็เป็นลูกเสือนักสำรวจป่ากลุ่ม 54 หน่วยสวัสดิ์ 12 ไม่
เจ้าหนูเจ้าหนูคือฉัน ฟังฉันก่อนสิ เจ้าหนู
อร่อย
ทราบว่าวันนี้คุณมีอะไรอยากให้
ขอบใจแต่ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ
หมึก กินใหม่
เอาว่ามา
สวัสดีครับ
ข้ามไปตอนจบเลยสิ
เห็นนี่ไหม
อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นตราลูกเสือนักสำรวจป่าของผม
นะฮะโอเค แล้วเรามากินแบบ
คุณคงเห็นว่าเข็มมันหายไปอันหนึ่ง
จิ้มจุ่มแบบวาซาบิ
มันคือเข็มช่วยเหลือผู้สูงอายุ
โอเค
ถ้าผมได้มาจะได้เลื่อนขั้นเป็นลูกเสือนักสำรวจป่ารุ่นใหญ่
ขนาดนี้เลยนะ โอ้ยเฮียอิทาดาคิมัส
ป่ารอบพวกเราไปสำรวจยูก้ากา
ว่า
จะต้องสนุกแน่เลย จะมีพิธีฉลองงานใหญ่ ป้าป๋าก็จะมา พวกเขาจะติดเข็มให้เรา
แปลว่าเธอต้องช่วยคนแก่สักคนแหละ
ครับ แล้วผมก็จะได้เป็นลูกเสือสำรวจป่ารุ่นใหญ่
เธอเคยได้ยินชื่อก๋อยไหม ก๋อยเหรอนกไงตาเจ้าเหลืองลุกขึ้นมาเข้ามาที่สวนของฉันดูทำไม นำสายโมเตอร์
อร่อย
ฉันทั้งแก่แล้วไม่แข็งแรง
นะไม่เผ็ดเลย
และจำนกมันไม่ได้ถ้ามีคนมาช่วยจะจับนกอีก
วาซาบิ ผมนี่จิ้มแบบนี้เลยกินหมดเลย
ว่าจะไหวแล้วงานนี้ต้องเก่งพอตัวเดี๋ยวต้องตบมือสามครั้งเพื่อหลอกให้นกมันเข้ามา
นะ จะเป็นชีสนะฮะ
ผมจะหามันให้เองคุณเฟรดิเซน
ฉันว่ารังมันอยู่ห่างไปสองซอยถ้าเธอ
ไอ้เหี้ย
ทำไปสองซอยได้
พาได้
นกอีกอย ออกมาแล้วกอยกอยกอย
ถ้าเจอแล้วเอาตัวมันมานี่ด้วยนะ
โอเคเดินได้อีกหน่อย
โอเคนี้ นะ ม่วงก็มีผมอ่ะ เอาออก
นี่นาย
อร่อยมาก
นายคิดว่านายทำอะไรอยู่
นะฮะ ต่อไป
อย่าแตะมัน
แล้วก็นี่
ผมจะซ่อมให้คุณเอง
อย่ามายุ่งกับจุดต่างเรานะครับฉันไม่ต้องการให้แตะต้องมัน
ฟัก วาซาบิหมดอะไรวะจะเป็นญี่ปุ่น ช่างกินแบบนี้ก็ได้ นาริมรสรสชาติ แปลกฮะรสสัมผัสใน ต่อเลยกับ รส ดูไม่ออกนะ โอเคช่างแล้วกันกินเลยนะ ยำ ฟินาเล่ ฮะ
โทษค่ะคุณเฟรดดิเซน
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้
ฉันว่าท่าทางคุณไม่น่าเป็นภัยต่อสังคมเลย นี่ค่ะ คนจากบ้านพักคนชราเชดี้โอ๊กจะมารับคุณพรุ่งนี้เช้านะคะ
อ๋อมันไม่มีนี่เลยฮะมันไม่มีข้าว แต่ว่ามันจะเป็นแต่เนื้อ ปูนะ แล้วก็จะจิ้มวาซาบิที่เหลือนิดหน่อย วาซาบิผมนี่กินหมดเลยนะฮะ ไม่เหลือเลย หมดเลยนะ ก็ อิทาดากิมัสนะ อิทาดากิมัสปล่อยไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เอามาเม็ดเอง เอาท้ายละ จะมีเนื้อปูนิดๆนะ เฮ้ กินแล้วนะครับ ผู้ไทยร่อง ฮะ ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค แล้ววันนี้ บ๊ายบาย วู้